เดี๋ยวเราลองชิมกันเลยนะคะ นี่ค่ะ ฮะ เขาจะนุ่มแล้วก็นุ่มข้ามคืนข้ามวันเลยค่ะ จะไม่มีการแข็งนะคะ สูตรนี้ อ่ะ เดี๋ยวเราแกะ บ้านเราสตอรี่ สวัสดีค่ะ วันนี้วิจะพามาทำขนมเข่ง เป็นสูตรน้ำตาลทรายล้วนนะคะ เพราะฉะนั้นขนมเข่งที่ได้วันนี้สีที่ออกมาก็จะเป็นสีขาวใสค่ะ ใครที่อยากได้สีนี้ก็เดี๋ยวมาทำตามกันได้เลยนะคะ เตรียมกระมังผสมมาเลย ใส่แป้งข้าวเหนียวลงไป สองร้อยห้าสิบ กรัม ต่อด้วยน้ำตาลทรายขาว หนึ่งร้อยแปดสิบห้า กรัม และสุดท้ายน้ำเปล่าใช้ สองร้อย กรัมค่ะ แต่ให้ใส่ลงไปครึ่งหนึ่งก่อน แล้วก็ใช้มือนวดนะคะ ก่อนทำอาหารทุกครั้งอย่าลืมล้างมือให้สะอาดด้วย เราจะนวดไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่าน้ำตาลทรายจะละลายหมดไม่เหลือเป็นเม็ด ตอนนี้น้ำตาลก็ได้ละลายลงหมดแล้วนะคะ ไม่เหลือเป็นเม็ดให้ระคายมือแล้ว เราก็ใส่น้ำเปล่าที่เหลืออยู่เนี่ยค่ะ ลงไปให้หมด แล้วคนขยำต่อให้เข้ากันค่ะ นี่นะคะ เนื้อแป้งที่ได้ก็จะออกแนวค่อนข้างจะเหลวเลย นะคะ สังเกตดูนะคะ ค่อนข้างจะเหลว แต่ก็ไม่ใช่เหลวซะทีเดียวนะคะ เขาจะข้นๆนวลๆนวลๆประมาณนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เราไม่ต้องพักแป้ง ให้นำมาหยอดใส่ในกระทงขนมเข่งได้เลย สำหรับกระทงขนมเข่งเนี่ย วิซื้อสำเร็จมานะคะ เป็นกระทงใบตองแห้งค่ะ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางที่ก้นเนี่ยอยู่ที่ห้าเซนติเมตร ให้เราทาน้ำมันพืชลงในกระทงนะคะ ทุกอันเลยค่ะ เวลาเสร็จออกมาแล้วเนี่ย ขนมจะได้ไม่ติดกระทง หยอดกันเลยนะคะ คนด้วยค่ะ เวลาเราหยอดก็ไม่ต้องหยอดให้เต็มกระทงนะคะ ใส่ลงไปแค่สามส่วนสี่ของกระทงค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเวลานึ่งเสร็จเนี่ย เขาจะฟูขึ้นมาเต็มกระทงเองโดยอัตโนมัติ หยอดเสร็จแล้วก็จะได้ทั้งหมด สิบเอ็ด เข่งนะคะ ในส่วนพื้นที่ที่เหลือตรงนี้เราจำเป็นจะต้องหาภาชนะมาวางค่ะ ให้พื้นที่เขาเนี่ยเต็มแล้วก็แน่นนะคะ เวลาที่เราเอาไปนึ่งเนี่ยขนมเข่งของเรามันจะได้ไม่ย้วยไปทางโน้นค่ะ พอเสร็จออกมารูปทรงของขนมเราจะได้สวยงาม นำขึ้นนึ่งได้เลยนะคะ วิก็ได้ตั้งน้ำไว้แล้ว ตอนนี้น้ำเดือดแล้วค่ะ ใช้ไฟกลางในการนึ่งนะคะ เป็นเวลา สามสิบ นาที ครบ สามสิบ นาทีแล้วปิดแก๊สได้เลยค่ะ แล้วก็ค่อยๆเปิดฝานะคะ เพราะว่ากลัวไอ้น้ำเนี่ยจะหยดลงไปโดนหน้าขนม เดี๋ยวขนมจะไม่สวย นี่ค่ะ สุกแล้วแน่นอนนะคะ หน้าก็จะฟูแบบนี้แหละค่ะ แล้วเดี๋ยวพอเขาเย็นตัวลงเนี่ย หน้าจะยุบลงเอง พักไว้บนตะแกรงนะคะ พอขนมของเราเย็นตัวลงสนิทแล้วก็ใช้ปลายตะเกียบนะคะ จิ้มที่สีผสมอาหารชนิดน้ำสีแดงสด แล้วก็แต้มลงไปบนหน้าขนมค่ะ แบบนี้ นี้ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เอาออกจากซึ้งได้เลยค่ะ ตรงไหนที่มันติดกันแล้วก็ใช้กรรไกรตัดออกเลย เดี๋ยวเราลองชิมกันเลยนะคะ นี่ค่ะ ฮะ เขาจะนุ่มแล้วก็นุ่มข้ามคืนข้ามวันเลยค่ะ จะไม่มีการแข็งนะคะ สูตรนี้ อ่า เดี๋ยวเราแกะ แกะก่อนเนาะ ให้รู้ว่าเขาไม่ติดใบตองค่ะ เนี่ยค่ะ จะร่อนออกมาง่ายๆเลย แบบนี้นะคะ ฉีกให้ดูก่อนจะกัดนะคะ นุ่ม นุ่มไปถึงเนื้อข้างในเลย อืม นุ่มอร่อยเลยค่ะ อืม อร่อยจริงๆค่ะ มีความนุ่ม เคี้ยวง่าย กลืนง่าย หวานน้อยนะคะ ละมุนเลยล่ะค่ะ อยากให้ทางบ้านลองไปทำกันดู จะทำกินหรือว่าทำขาย หรือจะทำไหว้ช่วงเทศกาลตรุษจีนนี้ก็ได้นะคะ วันนี้วิต้องขอตัวลาไปก่อน เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ